สวัสดีครับวันนี้มาจบพบกับ มวยรองคู่เอกครับผม เปิดแปรข้ามฟรีครับ พี่หานต่อให้3ครับฝั่งนู้น เป็น พี่หานกับน้องเก่งครับจาก สาย4ครับผมหมู่บ้านพุทธานีครับ ฝั่งนี้มี พี่พงษ์สาย5ครับพ่อค้าแล้วก็พี่ลินครับผม ชิงเงินรางวัล 2,000 บาทนะครับคู่นี้ครับ
ไม่จริงพี่ผมลอง เวลาผมยังไง
พี่พงษ์เราเปิดหัวครับพี่ลินยกขึ้นไปครับ
มันจุดไปนานๆ
พงษ์ใส่ครึ่งรอบไปเรียบร้อยครับลูกนี้
กินไม่อร่อย ตอนผม เดือนนะ
พ่อค้าเสิร์ฟเหมือนเดิมครับลูกนี้ ปั่นไม่เหมือนเดิมครับลูกนี้ตัดไป
อ้วนอ่ะ
โอ้โหลูกออกครับ
อ้วนอ่ะเมื่อ2 วันก่อนพี่เอาเบียร์ แต่ก็ เหมือนกิน
เก่งโยงมาที่พี่พงษ์ครับพี่พงษ์เปิดมาพี่ลินยกพี่พงษ์ใส่ครอสลูกนี้ไม่ข้ามครับผมโอ้ยอย่าลูกอย่างสวย
ไม่พี่ต่อจะว่าไปแต่ก่อนผมหยุด2 ปีนะผมหยุดไม่กินเลย
เดี๋ยววันนี้มีพิธีกรรับเชิญนะครับ
เจอพี่ยังไม่กิน
จาหนุ่มสารยาครับวันนี้
เป็นแค่เลือดออกเข้าโรงพยาบาล
ให้เกียรติช่วยผมพากย์ด้วยนะครับจาหนุ่มสารยาครับ
ใช่ ไอ้นี่เรื่องนี้
จะมายืนพากย์เลยพากย์กับผม
เป็นเลือดออกเข้าโรงพยาบาลเพื่อนนั่ง
วันนี้จาหนุ่มสารยาครับ
คนเนี่ย
มาเป็นผู้ช่วยพากย์ครับวันนี้
ตานะลูกอ่อน
ผู้ช่วยพิธีกรครับ
แม่เนี่ย มันเป็นไอ้เจอยู่แสบเขาต้อง ไอ้เหี้ยมึงเยี่ยมกูหน่อยก็ได้
พี่หานปาดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ ตัวยกขึ้นไปเป็นตัวปั่นครับลูกนี้
ไม่พี่รู้ไหมทำไมมันให้ลูกน้องไปเยี่ยม ไอ้เหี้ยกูนั่งกินขโมยขายไอ้เลสเนี่ยขวดละครึ่งทับขันแต่กูซื้อมึงกินได้ แก้มเมียกูทำให้
พี่พงษ์ลูกนี้ครึ่งรอบไปครับติดน้องเก่งครับแต่ไม่อยู่ครับโอ้โหลูกนี้
แต่ตั้งแต่นั้นผมเลิกกินเลยแต่ผมเลือดออก ผมหยุดยาว ตอนนั้นผมก็โตพี่ผมก็กิน
พี่ต๋องเจอพี่ต๋องใช่ไหม
นี่
เหมือนไม่ได้เจอกันนานเลย
ขาปั่นไปครับพี่หานเปิดขึ้นมาลากมาเองครับลูกนี้กระทืบเบาๆเรียบร้อยครับโอ้โหพ่อค้ารับไม่อยู่
อุ้ย พี่ต้อง ผมพลาด
วันนี้พี่หานเขาบอกว่าเขาจะมาเอาคืนทั้งต้นทั้งดอกนะครับ หลังจากโดนพี่พงษ์ซิลไปวันนั้นนะครับ เนี่ย3คนนี้ครับซิลไปเมื่อ2 วันก่อนนะครับวันนี้ พี่หานลั่นวาจาว่าจะมาเอาคืนทั้งต้นทั้งดอกครับสำหรับวันนี้
ไม่
น้องเก่งเสิร์ฟมาครับพี่พงษ์เปิดหัว
รอบเนี้ย
พี่ลินโยเข้าไปพี่พงษ์ครอสครึ่งรอบโอ้โหติดเกี่ยวครับ เอาพี่พงษ์ทำไงครับพี่พงษ์แตะเบาๆเรียบร้อยครับลูกนี้
เขาบอกว่านั่งก่อน
ชิงเงินรางวัล 2,000 บาทนะครับคู่นี้ <laughs>
ไก่
ขาปั่นไปที่พี่หานครับยกซ้ายขึ้นมา โอ้โหขึ้นมาปาดเองครับผมปาดดีมากครับตรงนี้ รอบนี้พี่หานบอกว่ามาเอาคืนในต้นทั้งดอกใช่ไหม ครับ <laughs> นี่พี่หานเขามาเอาคืนในต้นทั้งดอกครับวันนี้
กระโดดนี่คือกระโดดม้วนเนี่ยสูงกระโดดเป็นม้วนเนี่ยสูง
<laughs> โหงใส่ครึ่งรอบลูกนี้ครับติดเกี่ยวน้องเก่งครับแต่ไม่อยู่ครับ เก่งตะกร้อข้างหลังด้วยนะ ข้างหลังเดี๋ยวแลนเก็บมันนะตะกร้อนะเดี๋ยวมันโดน
ลงไปเลย
หมอขาเสิร์ฟลูกนี้ปั่นไปเรียบร้อยที่เดิมครับโอ้
หอมหวาน
ตะกร้อเข้าครับลูกนี้เรียบร้อย โอ้ยปั่น อย่างนี้ขาพังไหมครับพ่อขาน่าจะพังนะพี่มงนะปั่นอย่างเงี้ย อันนี้พระเอกของเราครับเซตเมื่อกี้ครับ
โอ้ my god
พระเอกของเรา
จุบูจุบู
พระเอกของเราเซตเมื่อกี้ครับพระเอกของเรา ขาปั่นไปแล้วเรียบร้อยลูกนี้ลงหรือเปล่าไม่รู้ วันนี้ทีมงานพีระบอกจะมาเอาคืนทั้งต้นทั้งดอกนะครับ <laughs> วันนั้นที่เสียไปวันนี้จะมาเอาคืนทั้งต้นทั้งดอก พี่ลินยกซ้ายขึ้นมาครับพี่พงษ์ครึ่งรอบตรงนี้โอ้ติดน้องเก่งครับตามทันไหมโอ้ทันครับทันครับ มีตาข่ายกั้นอยู่ครับวิ่งไม่ทันครับผมลูกนี้ ขาปั่นไปเบาๆครับลูกนี้เก่งยกขึ้นมา โอ้โหลูกนี้ครับกระทืบสวยงามมากครับ หานสายขี่ครับผม เก่งยก ปั่นขึ้นมาพี่พงษ์ครับ พงษ์ปาดเบาๆ เกี่ยวครับแต่แก้ไขมาพี่หานแก้ไขมาดีครับลูกนี้ พี่ลินยกขึ้นมาพี่พงษ์ใส่ครึ่งรอบโอ้ยังเกี่ยวครับโอ้แต่ไม่อยู่ครับ ขายิงตรงนี้ติดเน็ตครับเรียบร้อยครับโอ้โห เกือบสวยครับ ขาปั่นไปที่น้องเก่งครับ
ผมว่าตัวเก๋
พี่หานเคาะหัวมาติดพี่ลินครับไม่อยู่ครับลูกนี้
ดูแต่เป๋มันยังไงก็ยากไปแล้วแหละ มันยาก
โอ้ทางนู้นวางแผนแล้วครับ ทางพี่หานกับน้องเก่งครับสายสีของเราตอนนี้วางแผนโจมตีครับว่าจะโจมตีฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาครับ หรือจะโจมตีเซนเตอร์ครับลูกเก่งวางมองซ้ายมองขวาครับยิงมาที่พี่พงษ์ครับเปิดหัวมาพี่ลินยกขึ้นมาพี่พงษ์ครอสครึ่งรอบโอ้ยติดอีแง่งไม่อยู่ครับลูกนี้
ไปบอกว่าตอนละบาท
พร้อมเลย ตอนเดียวแบบ
แต้มเท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่นับไม่ดังเลย
1-2
เอา1-2ครับแต้มอยู่1-2ครับ นับดังๆด้วยตอนเสิร์ฟผมจะได้พากด้วยไง
หยิบอะไรวะ
แต้มตามอยู่ 1-2ครับ
จะตอนไปเป็นเกียร์แกไม่กับพี่ไฟ
โอ้พี่หานป่าลูกนี้ครับมาตรฐานเลยครับลูกนี้
เออไปโดนที่อะไรมา
เคยเห็นแต่แกยกนะครับ
ไม่รู้ว่าโดนอะไร
เห็นแกทำวันนี้น่ากลัวนะจ๊ะ
เป็นทางแนวก็ไม่ได้ใช่
เคยเห็นเป็นตัวยกนะ โอ้ขาเปิด
โอ้
เสียครับ โอ้แน่นอนมาก
พี่ตองฝากถามว่ากินมาก่อนมานี่หรือว่าไง
ไม่เคยกิน
ขาเปิดลูกนี้ครับพี่ลินโยกขึ้นครับผม
กินพร้อมกันเมาก่อนเลย
โอ้ยโดนเกี่ยวครับลูกนี้
4 ทุ่มกลับแล้วนี่
พี่หันแตะเบาๆพี่พงเปิดมา ทำไงครับลูกนี้ล้นไปนิดเดียวโอ้โหฟาวครับ
ไปเมื่อวานพี่หนุ่มซ้อมไทยเรือ
ฟาวครับเรียบร้อยครับ โอ้ยเป๊ปซี่ปักแก้วอยู่ข้างในอ่ะ ปัก แก้วที่มันมีอันไว้อ่ะนี่อยู่ข้างในอยู่ข้างในนี่ใน เปิดนั่นแหละ
ปั๊มปิด
ใส่เป๊ปซี่
ผมช่วยได้เยอะ เดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้มีหลังเล็กมาเดี๋ยวเอา
แต้มตามอยู่แต้มนำอยู่ครับตอนนี้
ไม่ใครอยากนอนที่บ้านมี
ไหน
พงซัดครึ่งรอบไม่เหลือครับลูกนี้เรียบร้อยครับ
ลังเล็กไม่ค่อยมีมาดิมีไม่มีแต่เดิน เล่นไม่มี
โอ้แต้มครับตอนนี้นำไป5แล้วนะครับ ตอนนี้ตามอยู่ครับ1-5ครับโอกาสเสิร์ฟไปที่น้องเก่งครับ เก่งยกขึ้นมาครับพี่หานโดดปาดลูกนี้โอ้โหสวยงาม น้องเก่งมองซ้ายมองขวาครับลูกนี้โยงไปทางไหนครับยิงมาที่พี่ลิ้นครับ พี่พงษ์จับไปแตก ล้น ลูกนี้จะได้ไหมครับพี่พงษ์สังหารลูกนี้เบาๆไปครับติดเกี่ยว เก่งยกขึ้นมาครับพี่หานก็โดดเสียบลูกนี้เอ้ยยังดูครับโอ้ ติดนะครับแต่ว่าลูกกระชอกออกไปนิดนึงครับผม
เบา เอาตัวกระทืบผมสองเบิร์
โอ้ลูกนี้เฮ้ยยังอยู่ครับลูกนี้ยังอยู่
แซวไว้เยอะเลยแซวรุ่นใหญ่
พี่พงษ์เปิดมาพ่อค้าปาดไม่ถูกครับลูกนี้โอ้โห พ่อค้าบอกว่ายืนนานครับขาแข็งครับผม ยืนนานขาแข็ง ยืนนานขาแข็งครับพ่อค้าบอกนานๆเจอลูกทีครับ เอาเก่งโยงมาที่อาจารย์ลินครับอาจารย์ลินยกซ้ายขึ้นมา พี่พงษ์ครึ่งรอบไปติดเกี่ยวครับ โอ้ลูกนี้ รับพี่หารับได้ครับแต่กระชอกครับ
ดีไม่เข้าปาก
โอ้พี่พงษ์เสิร์ฟเองเลยนะครับลูกนี้
โอ
พี่พงษ์เสิร์ฟไปที่พี่หาน
้
น้องเก่งแก้มาครับลูกนี้
เนี่ย
พี่ลินยกครับพี่พงษ์ครึ่งรอบไปเรียบร้อยอยู่ โดนเกี่ยวครับ มองมาโอ้ย
เอาครับ
ลูกนี้ติดเท้าพ่อค้าครับผมนิดเดียวครับผม
พอค้าโดนเหรอ
สะกิดตีนพ่อค้านิดหนึ่งครับลูกนี้
ไม่เห็นผมไม่เห็น
น้องเก่งยิงมาที่พ่อค้าพี่ลินยกขึ้นไป พี่พงษ์ปาลูกนี้ครับเรียบร้อยครับโอ้สวยจริงๆ พี่พงษ์เสิร์ฟไปที่พี่หานครับ น้องเก่งยกขึ้นมาพี่หานเตะครึ่งรอบเบาๆโอ้ยพ่อค้า นานเจอลูกทีครับพ่อค้าเรา ผมเปิดมาครับพี่ลิน ถือเบาๆครับ ลูกนี้ YouTube ผมยังไลฟ์สดไม่ได้เลย มันต้องมีกฎอะไรไม่รู้ต้อง YouTube ผมยังไลฟ์สดไม่ได้ มันต้องทำอะไรทุกอย่างภารกิจอะไรอย่างของมันแหละมันจะให้ไลฟ์สดได้
มันก็เป็นเหมือน TikTok อะพี่ผู้ติดตามเยอะอะ
ใช่มันต้องมีผู้ติดตามอะไรหลายอย่าง
เดี๋ยว
โอ้ยโดนเกี่ยวครับลูกนี้โอ้ยพ่อขาเกี่ยวได้ครับแต่ลูกออก
TikTok อะพี่ต้องมีผู้ติดตามหลักพันถึง500คนเนี่ยแหละ
ผมอยากไลฟ์ลง YouTube ไง YouTube มันมีไลฟ์สดได้อยู่ ต้องรอยอดคนติดตามก่อนเดี๋ยวเราไปเรื่อยก่อนเดี๋ยวเราเพิ่งเริ่มต้น ผมใส่ขึ้นเราไปครับ
แต่ถ้าเป็น
ลูกนี้
แต่ให้ดีพี่เสกยิงเป็นเพจดีกว่า
เรียบร้อยครับ
ทำเป็นเพจขึ้นมาแล้วยิง ad อะ สัก10 บาท5 บาทก็พอแล้ว
น้องเก่งถอดเสื้อแล้วครับเอาจริงแล้วครับฝั่งโน้น
ถอดกางเกงด้วยนะ เดี๋ยวถอดกางเกงนะ
แต้มตามไป1-7ครับ พี่หานเปิดหลังเท้าครับ มองลูกนี้พี่พงษ์เกี่ยวไม่อยู่ พี่พงษ์เจ็บใจมากครับเกี่ยวไม่ได้ครับลูกนี้ เก่งโยงมาที่พี่พงษ์ครับเปิดหัว ไปครึ่งรอบไปลูกนี้ติดเกี่ยวอาจารย์หัน โอ้โหยังอยู่ครับลูกนี้ พี่พงษ์ทำไง ไปโอ้โหลูกนี้เรียบร้อยครับดาบสองถึงจะอยู่ครับดาบแรกติดเกี่ยวครับผม เออ ในแต้มฝั่งนู้นยังนำอยู่นะครับผม ฝั่งสายสี่ยังนำอยู่ครับโดนครับลูกนี้ครับเข้าช่องพอดีครับ โอ้ พี่พงษ์เซิร์ฟลูกนี้ติดเน็ตครับผม เก่งยิงมาที่พี่พงษ์ครับพี่พงษ์เปิดมาพี่ลินยกไหลเข้าไปครับพี่พงษ์ใส่ครึ่งรอบลูกนี้เบาๆติดเกี่ยวอาจารย์หันครับแต่ไม่อยู่ครับลูกนี้
เอากูโคจรมาแล้ว
ห้องไปคือ โคจรใหม่แล้วนะ พี่หลับได้ พี่หลับเพิ่มเรียกกลับมาได้
พระเสิร์ฟเบาๆครับลูกนี้พี่หานยังอยู่ครับ
พี่ยงจะทันอยู่อ่ะ
พี่หานแก้มาครับลูกนี้ ลินยกครับพี่พงษ์ใส่ครึ่งรอบลูกนี้เรียบร้อยครับผม
พี่ดมไม่ไหวยังไงบอกนะพี่
มีเมียครับ เตะ หลังเลย เปิดหลังเลย
พ่อขาเสิร์ฟหยอดไปที่พี่หานครับพี่หานเปิดรองเท้า
จานก้อนละบาท
เก่งยกขึ้นมา โอ้พี่หานเตะครึ่งรอบลูกนี้
เรียวโอ้เต็มถ้วยเลย
ติดขอบขาวครับ
พอหน่อยละ
นิดเดียวครับผมโอ้โหเกือบข้ามครับ นี่คู่เอกของเราครับกีฬาของเรามารอแล้วครับตอนนี้ คู่เอกเนี่ยอันนี้รองคู่เอกครับตอนนี้ มวยรองคู่เอกต่อยอยู่
เตะแล้วนะ
<laughs> คู่เอกเริ่มเซแล้วครับตอนนี้
ตัวมันดีวันนี้เอารถใหญ่ด้วย
โอ้ใส่ครึ่งรอบตรงนี้ครับติดเกี่ยวแต่ไม่อยู่ครับ
มันเป็นแผนนั่นแหละ
เตะยังไงก็ติดเกี่ยวหมดเลยวะไม่ตกพื้นเลยวะพี่ลูกคนนกไง
แต่ตามอยู่4-7ครับพอขายอดไปอีกแล้วครับ พี่หันเปิดทัน พี่หันใส่ครึ่งรอบมาไม่ข้ามครับติดเน็ตลูกนี้โอ้โหพ่อขาเสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ ตามไปที่ 5-7 แล้วครับตอนนี้มาอีกแล้วครับ
ก็ เอก แกออกไปหนึ่งคนแล้วพอแกร้อยอ่ะ
พี่หันแก้หัวไม่ข้ามครับลูกนี้ โอ้โห
งาน ผมเปิดคอร์สง ผมเปิดคอร์สง2 ขวด เปิดคอร์สง 2 ขวด เดี๋ยวผมสอนให้
นี่คิดว่าขานอกทีเดียวเลยเหรอ
ตามมาแล้วครับ1 แต้มครับ6-7ครับมาอีกแล้วครับไปทางพี่หานอีกแล้วพี่หานยกขึ้นมาโมงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ
ไอ้หมด ไอ้เข้ามาดิ
ของเก่งยิงมาที่พ่อค้าครับพ่อค้ายกขึ้นมาพี่พงษ์ใส่ครึ่งรอบไปโอ้โหลูกนี้ครับกระชอกออกข้างไปเลยครับลูกนี้
ไอ้เอา
น้ำทำอะไรอ่ะ
จะเริ่มจะหาน้ำแล้วครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับตอนนี้
ต้องการนะครับ
<laughs> จะเริ่มจะหาน้ำรูปหน้าแล้วครับตอนนี้
กินแท้
<laughs> จ่าหนุ่มลงไป5,000ครับเมื่อกี้ขานอกครับ จ่าหนุ่มจับไป5,000ครับขานอก
เป็นเล่นไป
อยากได้เอาเบียร์ออกจากตัวว่ะ ผมมาล่ะ
หัวผม ว่าง
ผมแลกหัวไหมล่ะ
ได้พี่แยกหัวได้
แลกหัวเอาหมดเลยนะ
แต้มเท่าไหร่ครับ6-7นะตามอยู่แต้มเดียวครับ ขาปั่นไปที่เก่งครับ พี่หานกระโดดกระทืบโอ้โหไม่โดนครับลูกนี้ไม่มีใครโดนสักคน ไม่มีใครโดนสักคนครับลูกนี้ เก่งยิงโยงหลังมาที่พี่พงษ์ครับ ลินยกขึ้นมาพี่พงษ์ใส่ครึ่งรอบลูกนี้ ติดเกี่ยวครับยังอยู่ครับ
ตัดสินใจที่จะเลี้ยวรถเข้านี้ไง
พี่หานมงมาเบาๆครับลูกนี้พี่ลินรับขึ้นมา พี่พงษ์ปาดลูกนี้ยังติดเกี่ยวครับ พี่หานตามกระทืบโอ้โหลูกนี้เรียบร้อยครับ ตกเป็นฝั่งพี่หานครับลูกนี้
แล้ว
มาครับพี่พงษ์เปิดมา
หลังจากนั้นมาอีกมันเป็นอาทิตย์อ่ะ
พี่พงษ์ใส่ลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเบาๆไปหน้าเน็ตครับ
อันนี้ก็ยาวเลย ตีอยู่นี่ตลอดเลย ไอโอน่าจะออกงานต่างจังหวัด
งานเตะขึ้นรอบมาครับลูกนี้เฮ้ยยังอยู่โอ้
โย
โหยังอยู่ครับลูกนี้ยังได้ครับ พี่หานยกขึ้นมา
ลองกันดู
โดดปาดลูกนี้เรียบร้อยครับดาบสองถึงจะอยู่ครับ
ใช่แล้ว
โอ้
ตั้งแต่ผมเข้าไป
ดาบแรกโดนเกี่ยวครับ ฝั่งนี้ก็ตุ๊บปัดตุ๊บเปครับแกลูกข้ามไป เก่งเสริมมาที่พี่ลินครับพี่ลินยกขึ้นมา พี่พงแก้เข้าไปลูกนี้โอ้ติดเกี่ยวครับลูกนี้ พี่พงทำไงครับลูกนี้พี่พงโอ้ยไม่รู้ชงให้ใครครับลูกนี้ พ่อค้าบอกว่าชงมาผมเตะทิ้งเลยครับลูกนี้ชงไม่สวย เก่งโยงมาที่พี่พงษ์ครับพี่ลินยกขึ้นมาพี่พงษ์ใส่ลูกนี้ ติดเกี่ยวครับ ใคร ใครต้มไก่วะใครลงขนไก่วะ
เฮ้ยจีหนังจีหนัง
ใครจีหนังไก่วะ จีหนังจีหนัง ขาปั่นไม่ใช่น้องเก่งครับน้องเก่งรับกระชอกเรียบร้อยครับลูกนี้ โอ้ได้ผลครับ โอ้ลูกเสิร์ฟพ่อค้าลูกนี้ครับเสิร์ฟดีมากครับ
มุดเลยนะพี่
เป็นลูกปั่นที่แบบมุดลงเน็ตนะครับผม ปั่นไปแล้วครับลูกนี้น้องเก่งรับอยู่ครับ พี่หานกระโดดกระทืบเบาๆโอ้ลูกนี้ ติดเน็ตไหลมาเบาๆลงครับผม แต้มยังนำอยู่ครับ9-7ครับ วงเปิดหัวมา กระทืบไปเบาๆลูกนี้ยังอยู่ครับยังติดเกี่ยว ลูกนี้โอ้โห เสียดายเลยครับพี่พงษ์เสียดายเลยครับลูกนี้ ลูกไม่น่าเสียก็เสียครับผม ยังนำไป3 แต้มแล้วนะครับ10-7ลินยกขึ้นไปพี่พงษ์ใส่ครึ่งรอบตรงนี้ ติดเกี่ยวน้องเก่งครับ น้องเก่งยกขึ้นมาล้นครับ พอขายกขึ้นมาพี่พงษ์ใส่ครึ่งรอบเรียบร้อยยังโอ้โหไม่เรียบร้อยครับยังอยู่ โอ้โหคู่นี้เหนียวแน่นมากครับผมยังอยู่ครับยังอยู่ครับพี่พงษ์ ติดเกี่ยวครับลูกนี้แต่ไม่อยู่ โอ้โหมันครับคู่นี้ แต่ตามอยู่3 แต้มครับผม โอ้ลูกนี้ปั่นไม่ข้ามครับผม น้องเก่งโยงมาหลังครับ ลินโยงขึ้นไปพี่พงษ์ใส่ครึ่งรอบลูกนี้ติดเกี่ยวอาจารย์หันครับ พอขาจับได้ยกขึ้นมา พี่พงษ์ปาดเบาๆครับลูกนี้โอ้โห เกือบออกครับนิดเดียว ทำเอาเสียวตูดเลยครับ <laughs> พอขาเสียวตูดมากๆเลยเมื่อกี้ครับ นี่โรงงานพี่เติบเขามี ย่างไก่ป่าวะ
ห่อข้าว จีน้ำนะพี่นะ
น้องเก่งยกขึ้นมาครับพี่หานแก้มาเบาๆครับลูกนี้
แก้มแก้ม
ปาดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับผมเป็น สกอร์เลยครับผม ลูกพี่สั่งแล้วครับลูกพี่สั่งว่าละเอียดหน่อยละเอียดหน่อย <laughs> ลูกพี่สั่งแล้วครับค่ายทีละสั่งแล้วละเอียดละเอียด พี่ตองนินทาใครติดกล้องหมดนะเสียงอ่ะ <laughs> ลินโยกขึ้นไปครับผมพี่พงใส่อีกรอบตรงนี้โอ้ยติดน้องเก่งครับกระชอกออกไป แต้มยังตามอยู่นะครับ
คือแบบไอ้เหี้ยเพื่อนเจ็บปุ๊บเราไปแล้ว
โอ้เรียบร้อยครับลูกนี้ โอ้โห ตามตีเสมอแล้วครับตอนนี้ 9-0 ใช่ไหม ตามมาติดๆแล้วครับตอนนี้ฝั่งพ่อค้าครับปั่นไปแล้วลูกนี้พี่หานเปิดกระชอกนิดนึงครับตามมากระทืบ โอ้ลูกนี้ข้ามหัวพี่พงษ์ครับ โอ้โห แก้ไขดีครับพี่หานของเรา
ที่
แต้มนำอยู่แต้มหนึ่งครับ10-9ครับผม พี่พงษ์ทำไงครับพี่พงษ์กระทืบไปเบาๆครับลูกนี้ โอ้โห ความหวังอยู่ที่พ่อค้าครับลูกเสิร์ฟครับจะไปยังไง พี่หานเปิดแตกนิดนึงครับผมแก้ไขลูกนี้โอ้โหครับ กึ่งปาดกึ่งแปรครับผม ลูกนี้ ของเก่ง โยงมาที่พี่พงษ์ครับพี่พงษ์เปิดหัว ตามน้ำไหม เรียบร้อยโอ้อยู่นี้ติดเกี่ยวครับโอ้ตะกร้อเข้าโอ้โห ติดเกี่ยวน้องเก่งครับลูกนี้ สุดยอดเลยครับ แต่ยังนำอยู่ครับ10-9ครับ น้องเก่งมาที่พี่พงษ์เหมือนเดิม พี่ลินยกเบาๆพี่พงษ์กระทืบโอ้โหลูกนี้ ไม่รู้กักอะไรกันครับลูกนี้
กินจนเซไม่หมดอีกเหรอวะ
ตอนนี้ยังกักกันอยู่นะครับยังเกมทำยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ พงโดนอีกแล้วครับลูกนี้ โอ้โห ตอนนี้ทางนู้นไหลไปแล้วครับ ลูกเดียวเกมครับผม เก่งเสิร์ฟมาที่พี่พงษ์ พี่พงษ์กระทืบลูกนี้ติดเกี่ยวครับ โอ้พี่หานกระทืบเบาๆเรียบร้อยครับ game over ครับผม พี่หานชนะไป13-9ครับผมโอ้โห
อย่ามองอย่ามองอย่า อยู่ฝั่งเดียวกันไม่ได้
เรียบร้อยครับผม